อุณหภูมิของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เราเพิ่งรายงานไปนะคะว่าญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ร้อนที่สุด เกาหลีใต้เช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ มีการเปิดเผยออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีใต้บอกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่ทำสถิติอุณหภูมิสูงสุดทุบสถิติของเขาเลย และเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเกือบจะ หนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ นี่คือการรายงานนะคะของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติเกาหลีใต้ ที่ระบุว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส สูงขึ้นราว สอง องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และยังสูงกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสนั่นทำให้เกาหลีใต้มีสภาพอากาศที่ร้อนที่สุด สอง ปีติดต่อกันแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปีที่แล้วยังเป็นช่วงเวลาที่เกาหลีใต้เผชิญกับกลางคืนที่มีอากาศร้อนมากที่สุด นั่นหมายความว่าจำนวนคืนที่มีอุณหภูมิสูงเกินกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส โดยสถิติอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า คืน นับว่าเป็นตัวเลขสูงที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนสถิติของวันที่มีอากาศร้อนจัด หรือว่าช่วงกลางวันที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบสาม องศาเซลเซียส อยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง วันค่ะ สูงสุดเป็นอันดับสอง เท่าที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ และนี่คือสถิติที่เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ด เท่า ถ้าเทียบกับตัวเลขในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศกำลังส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็สภาพอากาศทั่วโลกจริงๆค่ะ